สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตงานนะครับผมก็ลูกค้านำรถ Isuzu D-MAX คันนี้นะครับเข้ามาเคลือบเซรามิกกราฟีนนะครับผมนี่ ปรับผิวส้มด้วยคันนี้ นะครับ หลายคนแบบเห็นโปรแกรมแบบแพงๆงี้อยู่ในรถ แคมรี่ หรือ Civic หรือ Fortuner อะไรเงี้ยผมบอกเลยว่า ร้านเรารับทุกแบบนะครับผมนี่อันนี้กระบะจริงๆนะครับจัดโปรแกรมโหดๆไปเลยตอนนี้กำลังปรับผิวส้มนะครับจะเอามาให้ดูสำหรับหลายคนที่ยังสงสัยว่าผิวส้มคืออะไรผิวส้มก็คือความเป็นคลื่นๆนี้ของชั้นแลกเกอร์ครับนี่ไหมจะเห็น ความไม่เรียบนะครับอ่าแต่อันนี้ขัดแล้วอ่ะใกล้ๆนะครับให้ดู เห็นไหมว่าภาพสะท้อนตัวหลอดไฟขาวๆเนี่ยชัดขึ้นแต่มาดูอันนี้ครับ นี่อันนี้ขุ่นๆนะเป็นคลื่นๆหยักๆหยักๆนี้ แล้วก็จะขัดให้มันได้ความเงาประมาณนี้นะครับแล้วหลายคนแบบว่าเฮ้ยขัดแล้วสีมันจะมีผลไหมไม่มีผลนะครับเพราะว่าไอ้ที่เราปรับเนี่ยเราปรับที่ตัวชั้นด้านบนของแลกเกอร์นะครับเครื่องขัดเนี่ยมันจะไปใช้ ในการ burn แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะกดให้แลกเกอร์ลงไปเท่ากันนะครับผม ไอ้คราบเนี้ยนี่คือน้ำยานะครับไม่ใช่ไม่ใช่ใช้แลกเกอร์เรานะครับไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะครับผม ตอนนี้ก็ประตูเสร็จไปแล้วครับสองบานนะครับก็จะได้ความคมแบบนี้ เห็นไหมอ่านี่ดูนะ นี่ดูหน้าตัวเองดูเรื่องขึ้นเยอะเลยนะครับผม ฝากระโปรงหลังยังนะอาจจะเห็นประมาณนี้มันจะเป็นมัวๆอย่างนี้ฮะเป็นแบบเนี้ยแบบมัวๆอย่างเงี้ยแม้กระทั่งตัวเราก็จะไม่ค่อยชัดแต่มาดูตรงนี้ นี่ไหมเห็นภาพเราชัดขึ้นเพราะเงี้ย จินตนาการว่าถ้าเราทำทั้งคันเนี่ยมันจะแวววาวเท่ากันหมดใช่ไหมฮะตรงนี้ก็จะแบบเบลอๆนิดนึงแต่พอมาตรงนี้ โอ้โหเป็นไงฮะ สวยขึ้นนะครับผม นะครับโปรแกรมเซรามิกกราฟีน high gloss เนี่ยทำได้นะครับถ้าสภาพรถสีดีหรือเป็นรถใหม่อย่างคันนี้ก็เป็นป้ายแดงอยู่นะครับ ป้ายแดงอยู่ก็ทำได้ครับผม คันนี้เดือดเดือดบอกเลยนะครับผมติดฟิล์มใสกันรอยด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าตอนจบมาจะเป็นแบบไหน นะครับก็สำหรับใครที่ ใช้ รถป้ายแดงนะครับผมจะเป็นรถรุ่นอะไรก็ตามแต่ครับเราให้บริการหมดเลยนะครับอยากได้แบบไหนบอกมาจัดมาครับเดี๋ยวจะทำให้ นะครับช่วงนี้ก็ ใครยังตัดสินใจอยู่ก็สอบถามได้ครับเดี๋ยวเราให้ข้อมูลเนาะสำหรับลูกค้าที่ยังลังเลอยู่นะครับ